อันดับสองของสถิติตอนนี้ แซงไปแล้วนะครับ โดยคริสเตียโน โรนัลโดนะครับ ในการทำประตูและยิงประตูมากที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ของโลกนะครับ วงการฟุตบอล เขาคือคริสเตียโน โรนัลโดนะครับ สามารถแซงใคร และตอนนี้อยู่ในอันดับที่เท่าไหร่ และอันดับที่หนึ่งโดจะสามารถแซงได้หรือเปล่า หรือคริสเตียโน โรนัลโดจะสามารถ เลยขีดจำกัดของตัวเองไปในวงการลูกหนังได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ โอเคครับ นี่ก็คือช่อง The Master C Channel นะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ หลังเที่ยงเราจะมีการอัปเดตเกี่ยวกับวงการฟุตบอลนะครับ เนื่องจากวันนี้นะครับเราได้เห็นสถิติที่คริสเตียโน โรนัลโดสามารถทำลาย ได้แล้วนะครับ และตอนนี้ นะครับมาอยู่เป็นอันดับสอง ของโลกนะครับ วงการลูกหนังหรือวงการฟุตบอลนะครับ และโดนะครับสามารถทำลายสถิติการยิงประตูได้มากที่สุดนะครับ ซึ่งเป็นอยู่อันดับที่สอง และตอนนี้ มีลุ้นนะครับ ต้องฟังหลังคลิปนี้แล้วก็ฟังโค้ชเตี้ยในการอัปเดตนะครับ ว่าคริสเตียโน โรนัลโดจะเป็นอันดับหนึ่งได้หรือไม่ ต้องไปฟังกันนะครับ โค้ชเตี้ยครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชเตี้ยนะครับ วันนี้เราจะ มาย้อนรอยดู หดไม่หดไม่หยุด ฉุดไม่อยู่ของ ซี อาร์ เซเว่น นะครับของเจ้าโรนัลโดครับ
ครับ
ตอนนี้ สดๆร้อนๆ เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ โรนัลโดตอนนี้นะครับ สามารถยิงประตูแซงทะลุของเจ้าไข่มุกดำเปเล่
ครับ
ของบราซิล ตัวนี้นะครับ โรนัลโดขึ้นมาเป็นอันดับที่สองในการถล่มประตูมากที่สุด
ครับ
ในโลก แต่โรนัลโดยังตามหลังใคร เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟัง
ครับ
ตอนนี้นะครับ โรนัลโดเมื่อคืนนะครับ ที่ชนะอูดิอ่าสโมสรยูเวนตุสชนะอูดิเนเซ่สองประตูสี่ประตูต่อหนึ่ง โรนัลโดทำสองประตู ตอนนี้นะครับ โดได้แซงเปเล่ไปแล้ว
ครับ
ตอนนี้นะครับ โดถลุงไปเลยอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบแปดประตู
โอ้โห เยอะ
ในการค้าแข่งอาชีพ
ครับ
ก็คือตอนนี้ครับก็ ซี อาร์ เซเว่น ก็แซงเปเล่ไปแล้ว
ครับ
อ่า ตอนนี้นะครับ โดก็ยังหยุด ไม่มีใครหยุดเขาได้ แล้วเขาก็จะถล่มประตูไปเรื่อยๆ
ครับ
ถือว่าสุดยอดมากมากนะครับ อ่า อันดับที่หนึ่ง ผมคิดว่าเป็นนักเตะที่มันอยู่ในทศวรรษที่ถือว่าไกลมากนะครับ
ครับ
อ่า ได้แก่โจเซฟ บิสคาน
ครับ
คุณบี้อาจจะไม่รู้จักจากสโมสรสลาเวียปรากเมื่อก่อนก็คือ
ไม่รู้จักอยู่แล้ว
อ่า ประเทศเช็กอาจจะอยู่ในที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า สโมสรในสหภาพโซเวียต
ครับ อ๋อ อยู่ในโซเวียต
ใช่ครับนึก
ไม่น่าการแข่งขันมันถึงได้ต่ำ
ครับ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ถึงปี หนึ่งพัน ก้าร้อยห้าสิบห้า
เก้าร้อย ครับ
ถือว่า
ช่วงสงครามโลกพอดี
ใช่ครับ ถือว่าตอนนั้นนะครับ เป็นนักเตะที่ทำประตูได้มากที่สุดในโลกณตอนนี้
ครับ
จากการลงเล่น ห้าร้อยสามสิบ แมตช์
ครับ
เขาทำไปได้ แปดร้อยห้า ประตู
แปดร้อยห้า ประตู
ผมคิดว่าโรนัลโดน่าจะเหลืออีกประมาณอีกสัก ห้าสิบ ประตูนะครับเนาะ
ครับ ใช่
ถึงจะสามารถแซงคนนี้ได้
ครับ
แต่ผมก็ยังมั่นใจนะครับว่าโรนัลโดสามารถแซงได้
ครับ
สามารถแซงนักเตะโจเซฟ บิสคานได้
ครับ
เพราะว่าด้วยวัย สามสิบห้า ปีของโรนัลโด
ครับ
อายุไม่ใช่ แต่สภาพร่างกายของโดยังไม่ถึง สามสิบห้า ปี
ครับ
ในการวิเคราะห์ใน body ร่างกายผมคิดว่าอีก ห้าสิบ กว่าประตูอะผมคิดว่ายังไงโรนัลโดก็สามารถ
ทำได้อยู่แล้ว
ทำได้อยู่แล้ว
ครับ และคิดว่าโดจะทำไหมครับ
ผมว่าโดคิดทำอยู่ทำแน่นอนทำได้แน่นอน
ครับ
อย่าลืมว่าเปเล่เป็นนักเตะที่เล่นแต่เฉพาะสโมสรซานโตสเพียงเดียว
ครับ
ไม่เคยออกนอกประเทศ
ครับ
นี่นี่คือข้อเสียของเปเล่
ครับ
แล้วก็พวกบิสคานก็เล่นในสโมสรเดียว
ครับ
แต่โดเป็นนักเตะที่เล่นได้หลาย ๆ สโมสร
ครับ
แล้วก็ยังจะมีสิทธิ์ที่จะทำลายสกอร์นี้อยู่
ครับ
ผมว่า เจ็ดร้อยห้าสิบแปด ประตูกับ แปดร้อยห้า ประตู
ครับ
เหลืออีกประมาณ ห้าสิบสาม ประตูครับเนาะ
ครับ
ผมคิดว่ายังไงก็ทำได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ที่โดจะสามารถยิงกระฉูดแล้วก็ไปได้เรื่อยๆ
ครับ
ครับผม
แล้วผมก็คิดว่าทำได้แน่นอนนะครับ ถึงแม้ถึงแม้ว่าอันดับสองเนี่ยผม หรืออันดับสามเนี่ยผมก็พอใจอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า เอ่อ การแข่งขันฟุตบอลในช่วงทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับ หรือว่าในปี สองพันสิบ นะครับ ก็เป็นปีที่มีการแข่งขันนะครับ มากกว่าในสมัยก่อนเยอะมากๆครับ
ใช่ครับ
และสถิติอันนี้เป็นแค่แบบว่าการวัดเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าสถิติเหล่านี้นะครับ ยังไม่ได้วิเคราะห์ถึงว่าปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้คริสเตียโน โรนัลโดเป็น number one นะครับ ของการยิงสกอร์หรือยิง ยิงเข้าประตูมากที่สุด ฉะนั้นผมคิดว่าเลยนะครับ ไม่ว่าโดจะอยู่อันดับสามหรืออันดับสอง โดคือที่หนึ่งในใจของช่องของเราอยู่แล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอฝากนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ เรามีคำถามสุดท้ายว่า โดจะไปอันดับที่หนึ่งได้หรือไม่ และเรามีรางวัลให้นะครับ ว่าตอนนี้โดอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะครับ โพสต์ลงมาใต้คลิปได้นะครับ และสุดท้ายนะครับ เราก็ขอตัวจากกันนะครับ ที่จะลาก่อนสำหรับวันนี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดี